สวัสดีปีใหม่ปี 68 จ้าทุกคน เช้านี้ก็สิมาต้มปลาป่นกินข้าวเช้ากัน ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเช้าก็ถ่ากินข้าวเช้านำกันก่อนเด้อ สิต้มปลาข่อป่นสู่กินกับลวกผัก ตื่นเช้าขึ้นมาเป็นอากาศหนาวๆเย็นๆ ก็เลยบ่อยากจับอยากบายอิหยัง บอกลุงว่าเฒ่าเจ้าไปหากับข้าวอยู่ร้านค้ามากินแหน่เปียง ลาวไปเบิ่งกับข้าวอยู่ร้านค้าแล้วก็มีแต่ปิ้งหมูยอ ปิ้งตับไก่ ปิ้งไส้กรอก ก็เลยได้มาป่นปลากินคือเก่าล่ะพี่น้อง ดังไฟขึ้นเฒ่า บ่ต้องใช้เตาแก๊สดอก พอได้ผิงไฟนำ ลุงลาวดังให้แล้ว ป้าลัยก็ต้มปลาป่นลวกผัก ปลาข่อนี่ก็บ่ได้ซื้อเด้จ้ะพี่น้อง หลานชายไปหามาให้มื้อวานนี่ จักไปพากันไปเล่นแนวใด ไปพ้อน้ำบก ไปพ้อปลาข่อน พากันหอบมาให้ยายดีใจหลาย ต้มสุกแล้วป้าลัยก็สิมาป่นสู่ลุงกิน มื้อนี้อยู่กันสองเฒ่า หลานก็ไปโรงเรียน ลูกก็ไปส่งของ อาหารแบบนี้ล่ะพี่น้อง กินแล้วอิ่มท้องโดน บ่ฮู้ว่าผู้อื่นสิมักคือป้าลัยบ่ ลุงลาวก็มักแบบนี้คือกัน ถ้าเป็นผัดเป็นทอดนี่ ลาวก็บอกว่าอย่าเฮ็ดเถาะ กินแล้วก็บ่อยู่ท้อง กินบ่แล้ว ปลาตัวหนึ่งเฮาก็สิได้เนื้อแค่นี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าส่ำนี้ก็กินบ่เบิดดอก บ่มีแต่ป่นปลาเด้ มื้อนี้ก็มีแกงผักขี้เหล็กนำ แกงแบบบ้านๆ บ่ได้ใส่หนัง บ่ได้ใส่ปลาหมึก บ่แม่นเจ้าของแกงเองเนาะ ย่าพี่ไปเพิ่นแกงมาส่งมื้อนี้ ป่นเรียบร้อยแล้ว ป้าลัยก็สิพาเข้าสวนครัวไปหาเก็บผักมากินกับป่น มื้อนี้บ่ลวกดอก มื้อนี้สิกินผักสดๆ เฮาอยากกินผักหยังเฮาก็ไปหาเก็บเอาเนาะ ในสวนครัวเฮาก็บ่มีหลายอย่างดอกผัก ก็สิมีผักหอม ผักชีลาว ผักกาดกระจ้อน เฮาเก็บบ่หลาย เฮาเก็บแต่พอเฮาสิกิน นี่ล่ะพี่น้อง คันเฮาปลูกกินเอง มันสิได้กินผักสดๆ แล้วก็สิได้กินผักปลอดสารพร้อม ลืมบอกไปว่ามีผักอีกอย่างหนึ่ง หมากมะระ บ่แม่นมะระขี้นกเด้พี่น้อง มะระใหญ่ เพียงแต่มันบ่พอน้ำ มันก็เลยหมากน้อยซื่อๆ หมากเกิดเต็มอยู่ ป้าลัยก็เก็บไปกินทุกมื้อ อยากอ้างประมาณนี้นะ นี่ล่ะ เฮาก็สิเก็บไปกินจักสามหมากพอ เฮาบ่ต้องเก็บไปหลาย คาแต่เก็บผักอยู่นี่ ป่นก็เลยสิบูดหนีจากเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ บ่เก็บไปไว้ อยากกินหยังจั่งมาเก็บเอา เวลาอยาก
มากินข้าวนำกันบัดนี้พี่น้อง
ที่ร้านค้าก็ได้แต่ปิ้งไก่มา แม่ค้าไปตลาดก็จ่มว่าของแพง มีแต่แนวแพงๆ
เอ้า เจ้าบ่ฮู้เด้ ซุมื้อนี้มันของขึ้นราคาเบิดตั๊ว อันใดก็ขึ้นราคา มันบ่ขึ้นอยู่อย่างเดียวเท่านั้นตั๊ว
อิหยังล่ะเฒ่า
ของเจ้า แซ่บส้มผักแม่เขาเอามาให้ บ่ทันส้มเด้นี่ เอาใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าไปถ่ากินของร้านค้ามันก็มีแต่ปิ้ง แต่นั่นถ้าบ่มีป่นมีแจ่วดอก เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ด ผักบ่อึด ช่วงนี้หน้าหนาวนี่ สนุกกินผัก
คนตำนี้ก็กินมันสองคน
แซ่บกว่าซื้อบ่
แซ่บกว่า
มีแกงผักขี้เหล็ก มีป่น มีส้มผัก ส้มผักแม่เอามาให้
ละ
ขมบ่เฒ่า
บ่
ตะกี้ข้อยเห็นเขาเจ้ากินอยู่ในคลิปแหม ข้อยคิดอยากนำเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าข้อยบ่อยากกินมัน ข้อยย้านมันขม บัดพอเจ้าของปลูกแล้วเอามากินแล้วมึง ขมอยู่ แต่ว่าขมบ่น่าเกลียด ขมบ่แฮง กินได้อยู่
พอดีเลย
แต่อย่าจ้ำ คุยเอา ไปหาจ้ำ มันจะบ่เบิด ขมอยู่ แต่ว่าหั้นบ่ขมหลาย บ่ขมน่าเกลียด ทำพ่อเขาเจ้าหยำปั๊วปั๊ว ผักนำฮั้วนำสวนเจ้าของ ปลูกไว้ก็ได้กินซี้ล่ะ ยามสิกินเฮาจั่งบ่ได้แล่นหา ถึงบ่ต้มตับ เป็นตับ
โอ้ ต้มผักกะแซ่บ
แช่ตู้เย็นไว้ ทั้งเย็นทั้งกรอบ หลานชายไปหามาให้ปลาข่อเมื่อวานก็เลยป่น ข้อยบ่มักจ้ำเด้อเฒ่า ข้อยมักคุย เจ้าจะว่าข้อยเด้อ
ดีครับ